มันจำเป็นด้วยเหรอที่ต้องห่วงใย มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจ
กาแฟค่ะ
ขอบใจ
เธอมาทำให้ฉันนั้นต้องสับสน ฉันก็เหนื่อยจะค้นหาคำตอบ ไม่แน่ใจมันจำเป็นใช่ไหม ที่ฉัน นั้นต้องมีเธอ
คนเยอะนะคะ
อืม
สงสัยฉากนี้จะเล่นยาก
เห็นผู้กำกับบอกว่าเป็นซีนอารมณ์อะ
อ๋อ
ถ้า เธอมีอะไรจะไปทำก็ไปทำได้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เชิญนั่งเก้าอี้ตรงนู้นก่อนนะคะ เชิญค่ะ สักครู่นะคะ ขอมือค่ะ
ฮะเฮ้ยจะทำอะไรอะ
ตัดเล็บไงคะดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอก
ยินดีค่ะ
ฮะไม่ไม่ใช่คือที่เมื่อกี้ฉันบอกว่าเธอมีอะไรก็ไปทำน่ะคือหมายถึงว่าอย่างอื่นน่ะไม่ไม่ใช่ตัดเล็บเอ้า
ก็ทำอยู่นี่ไงคะ
เออเอออย่าเลย
เอออยู่นิ่งๆสิคะ เดี๋ยวมันก็เข้าจมูกเล็บกันพอดี นิ่งๆค่ะ
ดีเนาะมีบริการตัดเล็บด้วย
กดดาวได้นะคะ บอกนายจ้างหนูด้วย เล็บแข็งนะคะเนี่ย ท่าทางแคลเซียมจะเยอะ โทษนะคะ
ฮะ
หูแข็งแบบเนี้ยเป็นหมาเนี่ยหูตั้งดีนะคะเนี่ย
ฮะ <laughs> ขอบใจนะ อ่า พอได้ละมั้ง
อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวจริงๆ
นี่เธอไปไหนมาไหนก็พกที่ตัดเล็บไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นพวงกุญแจค่ะ
เสร็จหรือยังอะ
อย่าหาว่างั้นงี้เลยนะคะคุณ
ฮะ อะไรอีกอะ